สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารัก สวัสดีครับแม่ครัวมน
สวัสดีจ้า
คลิปนี้สิมาเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินล่ะ
คลิปนี้บอกคะ
ครับผม
ข้อยก็สิเฮ็ด แต่ข้อยก็ลืมเมนูเจ้าของ ขึ้นบ่ทัน พี่น้องถามกะทันหัน เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ ข้อยสิยำวุ้นเส้น ยำกุ้งสดผักกระเฉดวุ้นเส้นค่ะ โอ้ย
คักเถอะ ยำกุ้งสดผักกระเฉดวุ้นเส้น
แม่นค่ะ ผักกระเฉดค่ะ
ไหน
ผักกระเฉด ครกสากไว้ตำพริก
เฮ็ดอยู่หน้าบ้านเลย คลิปนี้อากาศดีมากมื้อนี้พี่น้อง
กระเฉดล้างแล้วเรียบร้อย
ผักกระเฉด
หาเมนูแสบใส่สู่พ่อแม่พี่น้องกินนั่นตัว
วัตถุดิบเอา
กระเฉด พริกกรอบ
เอาพี่น้อง สิลงมือแล้วบ่ล่ะ
ลงมือตำพริกก่อน ทำน้ำยำ
โอ้ มื้อนี้เพิ่นใส่ขาสั้น คือสิลมสบายดีเนาะ
ก็สำบายอยู่เด้ค่ะ อันยามมื้อแลงมาก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง
มันเย็นดี โล่งดีเนาะ
อาบน้ำอาบในเราก็ใส่ขาสั้นนั่นแหละคนเฮา
แม่น อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ โอ้ <laughs> เสียงแม่คักแต่ว่า เอา <laughs> ใส่น้ำตาลจักหน่อย 2 ช้อน
น้ำตาลนี่มาหน้าน้อยได้เทใส่ถุงพี่น้อง
อันนั้นแม่น
หอมใหญ่
หอมใหญ่
ใส่ยำ บอกว่าหลายๆ บ่ต้องล้าง
ข้างในโคตรสะอาดเลยล่ะ
โอ้ อากาศดีให้
อากาศดี
เย็นมีแฮง มื้อนี้ธิดาน้อยนอนพี่น้อง
นอนตะเว็นเด้มื้อนี้
อ้าว บ่แต่เว็นได้เบิดมื้อ บ่นอนเว็นมื้อนี้ เขาจะว่ามีแฮงหูดากหลายอยู่
มีแฮงอย่างอื่นบ่ได้บ่แม่
มีแฮงหูดาก
<laughs>
จะบ่ได้ยากนำ แค้นดากอยู่ ถ้าบ่นอนนะคะ แห้วอยู่หั่นแหละพี่น้อง เปลี่ยนนิสัย
แต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละอย่างนางก็เปลี่ยนไป
ผักขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ พี่น้องค่ะ กินบ่กินก็ต้องใส่สูตรมัน ถ้าไม่ใส่มันก็บ่งาม
แม่น อยากลมเนี่ย ไฟเพิ่นละไกลหม้อมาแล้ว
บ่เป็นหยังดอก สั่ง
เฮาลวกนี่เลย
นี่ สะออนแต่ผักบ้านเฮามันบ่แพงเนาะ ซื้อลงไป
อันนั้น
ปลูกก็เพื่อจะได้กิน
อันนั้นแม่นหยังอัน
อันนี้บ่ น้ำมะนาวเลย มะนาวแพง เอาแบบนี้เลย เอาไว้ใส่ยำโดยเฉพาะ อันนี้ค่ะวุ้นเส้น วุ้นเส้น บ่ได้ใส่หลายดอก ใส่จักหน่อย จะทำน้ำยำเลยเด้พี่น้องค่ะ อันนี้พริกกับน้ำตาล ผงชูรส ใส่หลายๆ น้ำปลา พริก มาดูใกล้ๆ สิ ดูพริกนี่ นี่พี่น้อง เอาซีมมันก็เด้อ ลืมใส่บักนาว เขาก็ว่าอยู่ ขะแม่ง ขะแม่ง นี่น้ำยำข่อยพี่น้อง แซ่บ
กินดูก่อน
อื้อหือ สุดยอด ลวกผักกระเฉดเด้อพี่น้อง ยำผัก ยำกุ้งสดผักกระเฉดวุ้นเส้นเด้อพี่น้อง เมนูนี่ ลวกผักก่อน ลวกพอประมาณ เส้นใส่กันกับผักเลยเด้อพี่น้อง เส้นมันก็ใส่หลาย ยำผักกระเฉด
ผักที่เป็นซอย ยอดพี่น้อง
กุ้งลวกใส่กันเลย ลมหม้อก็อยากกายลม
อยากกายหม้อ
ไฟอยากกายหม้อ เขาก็เว้าบ่เป็นเนาะ กุ้งสดสดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยังไง เป็นยังไง เป็นไง น่ารับประทานไหม ใส่เครื่องเทศก่อนเด้อ ใส่ลงไป ใส่ไปหมดเลย น้ำลายแตก
ตากล้องก็น้ำลายแตกคือกัน พี่น้องคือสิบ่เหลือดอกเนาะ
มา บาดนี่ ชิมก่อนเด้อ แซ่บแซ่บฮะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาพี่น้อง ของบ่าวเพชรเลยยำแซลมอน
มาเด้อ มาแสบดากนำกัน แสบดากอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากกินไหม ผักกระเฉดก็น้อยเดียวนี่ ข้อยซื้อมาหมักบักใหญ่เมื่อวานน่ะ ซ่อมได้ส่ำนี้
อันนี้ยำน้ำปลาแดกเลยพี่น้อง ของบ่าวเพชรบ่ได้ถ่ายทำ ลูกข่อยนอนหลับมื่นๆ ในห้องแอร์ <laughs> เป็นหยอกบ่หยอกไปหยอกมาเย็นดีหลายนอนหลับทำ หอมแดง
แซ่บ ซื้อเพิ่นกินน่ะบ่สะใจฮะ บ่อิ่ม ผักกระเฉดก็น้อยเดียว คลิปสาวลาวบ่าวอีสาน เฮาก็สิเป็นสายกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสายเฮ็ดแนวอื่นเด้อ อาจจะมีแทรกแนวอื่นเล็กๆน้อยๆ แต่ส่วนมากก็จะเป็นสายกินเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดกินก็จักสิได้คลิปหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ้านอนอยากถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ ถ้าบ่ย้านเพิ่นด่า นอนแล้วก็ถ่ายคลิปมานะ มันยังจัก 10 คลิปอ่ะ นอนอยู่ได้ <laughs> โอ้ย หยอกซื่อๆดอก
แนวทางคลิปเขามาแบบนี้
เฮ็ดแนวอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยเบิ่งให้
เอฟซีเพิ่นติดตาม เพิ่นติดตามแนวเฮ็ดกับอาหาร
แม่น
เพิ่นก็ไปอีกแบบ ของบ่เป็นน้ำปลาแดก ยำปลาแดกนัว
กินกับข้าวเลย มักตัวผักกระเฉดเนี่ย ถ้ายำแบบนี้
มันเผ็ดมาขนาดอากาศดีๆ ยังเหี่ยว
เงียบ ค่ำมาแล้วก็เงียบ เสียงเพลงงานแต่งอยู่แต่ละ
อยู่เฮียนไปเฮียนมัน ทำแรงมา งานแต่งงานดองส่วนมากก็แต่งช่วงนี้เนาะ
งานแต่งที่เจ้าเห็นรถหลายๆ นะ จัดงานแต่ง คนเขาไปจัดงานอยู่หม่องเขาเจ้าเปิดใหม่อะ แซ่บแซ่บ ที่มันเปียงกุ้งแซ่บอะหยัง
ยันเจ้าบ่กิน
ตัวมันใหญ่ ถ้าบ่ได้กินกลางคืนแบบนี้นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขอยบอกไปเลย เดิกปานใดข้อยก็กินนะฮะ เทื่อข้อยบ่ได้ถ่ายคลิปดอก ข้อยลุกมากิน
คืนก็ยังลุกมากินเด็กสองผัวเมีย โอ้ แม่คมนเฮ็ดเส้นไว้เผ็ดแฮง
ของเจ้าอะมันใส่หน่อยกว่าของมนเยอะ ของข่อยนะใส่หลายกว่าของเจ้า
พริกอันนี้เผ็ดเนาะ ขี้มูกแตกเลยพี่น้อง โอ้ เป็นหอมแดงนำ
ใช่
เข้ากัน หอมแดงกระเทียมนี่ก็เผ็ดคือกันเด้อพี่น้อง ซื้อเขาบ่ทำบ่ 200 เนี่ย 100 กว่าเนาะ เจ้าที่ว่าเป็นไปหาซื้อกินร้านอาหาร ว่านี่เกือบ 200 นะ
ขายแพงๆ ก็แล้วก็เรียกเนาะ
ปลามันแพง เป็นนำเขานำเข้ามาในเมืองนอก เอา ลาพี่น้องด้วยมันเนาะ เจ็ดพี่น้อง ไว้พรไว้คลิปหน้า สวัสดีครับ